ศึกตัดสินนะครับ moto นี้ครับ จักรินทร์สิริรัตนภูมินำอยู่ครับ60คะแนนครับตามมาด้วยกรพิสิทธิ์งามสมมิตรนะครับและนนทกรนินพึกครับ3ลำนี้แหละครับจะเป็นแคนดิเดตแย่งแชมป์กันนะครับในรุ่นนี้ครับ2 moto เท่านั้น เอาละครับมาดูจังหวะการออกสตาร์ทจังหวะที่2ครับ เอา holeshot นะครับรักษาลายนะครับ นั่นแหละครับ โอเค เป็นหมายเลขอะไรครับเดี๋ยวดูครับผู้นำตรงนี้ครับมีผลนะครับ จากเลนด้านนอกครับ35ขึ้นมานำครับเอาแล้วครับกฤษกรเอี่ยมสำอางครับโอ้โห moto แรกนี่อยู่ที่5นะครับ moto นี้ขึ้นมานำครับ ทำให้ตอนนี้เดี๋ยวต้องดูอันดับกันใหม่เลยครับใครอยู่ตรงเป็นใครอยู่ตรงไหนบ้างครับเพราะว่า2 moto จบครับรุ่นนี้
โอ้เกาะกลุ่มด้วยครับ เกาะกลุ่มเลยครับ1 2 3นี่ รักษาระยะอยู่แต่พอหลังจากนี้ลงไปครับ5 6 7 8นี่เกาะกลุ่มกันแน่นเลย Rider SEADOO SPARK Standard ครับเครื่องยนต์มาตรฐานครับในเรือแข่งเจ็ตสกี Sea-Doo Spark
เอาละครับ35ครับแล้วตามมาด้วย71นนทกรนันนินพลึกครับ ขึ้นมาอยู่ที่2ครับ นนทกร ยังไม่เห็นผู้นำ2อันดับแรกครับ 49 กับ 150 เดี๋ยวตามดูกันครับ ไล่กันมาอยู่ครับเนี่ยครับเรือลำสีแดงขับขี่ได้ดีครับ71อยู่อันดับที่2โอ้อันดับที่3ยังไม่ใช่ผู้นำละครับ โอ้ทีนี้อันดับมันเปลี่ยนกันไปหมดเลยครับคุณนาทครับ ดูไม่ออกเลยครับใครจะคว้าแชมป์ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้แหละครับ T71 นนทกรนินพฤกษ์จะเป็นคนที่ขึ้นมาคว้าแชมป์ครับ เพราะว่าผู้นำอันดับ1อันดับ2ไม่ติดอยู่ใน1ใน5ครับตอนนี้ไล่ในสนามเลยเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละลำเลยครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับลำแรกผู้นำตีคู่กันมาคือหมายเลข35นะครับ35นะครับ เข้าสู่รอบสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วด้วยครับ ขึ้นมาเปลี่ยนเป็นผู้นำเป็น T71 แล้วครับนนทกรพิมพ์นึกครับ โอ้โหกลายเป็นว่า T9 และ150ครับลงไปอยู่ในตำแหน่งอันดับที่6ที่7เลยครับไม่ทันแล้วครับถ้าอย่างนี้รอบสุดท้ายนนทกรนินพฤกษ์ผู้ที่มีคะแนนสะสมอยู่ที่48คะแนนอันดับ3ในตารางคะแนนตอนนี้ขึ้นมานำอันดับที่1ครับถ้าเขาจบเกมแบบนี้ได้เขาจะมี108คะแนน ในขณะที่ธีรพัฒน์มีชัยเอาขออภัยครับจักรินทร์สิริรัตน์ภูมินะครับหรือว่าเป็น กรพิสิทธิ์งามสมมิตรนะครับไปอยู่อันดับที่5 6 7เลยทีเดียวครับอยู่ประมาณนั้นเลยซึ่งมีคะแนนอยู่60กับ53บวกกลับมาที่30 33 36ประมาณนี้นะครับก็ยังไม่ทันร้อย ยังไม่ทันร้อยแหละครับ อีกหนึ่งคนครับ คะแนนอันดับ4 226 รุทธิชัยเกตเอี่ยมนะครับมีคะแนนอยู่ที่43คะแนนในอันดับ4ในตารางคะแนนครับซึ่งตอนนี้ในสนามก็อยู่ประมาณอันดับ4อันดับ5นะครับรวมคะแนนกันก็ยังไม่ถึง100ครับ ถ้าเป็นตามนี้นี่เกมจะเปลี่ยนมาอยู่ที่นนทกรนินพลึกแล้วครับ จะพลิกขึ้นมาคว้าแชมป์หรือเปล่าครับ ธงตาหมากลุกครับหยิบขึ้นมารอผู้ที่จะเข้าเส้นชัยอันดับที่1กันแล้วครับ โอ้โห แล้วเข้าเส้นชัยมายืนกอดอกเลยครับ T71 ครับนนทกรนินพฤกษ์โฟร์เจ็ตเรซซิ่งทีมตามมาด้วยอันดับ 2 หมายเลข 35 37 226 T9 โอ้แล้วก็เนี่ยครับ 150 T9 เข้ามาเป็นลำที่ 5 ครับ 150 เข้ามาเป็นลำที่ 7 แล้วครับ
เพราะฉะนั้นครับแชมป์อย่างไม่เป็นทางการครับของ Rider Sea-Doo Spark Standard ครับในเรือแข่งนะครับหมายเลข 71 ครับแสดงความยินดีกับนนทกรนินพฤกษ์โปรเจกต์เรซิ่งทีมครับ คว้าแชมป์ครับ